มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 31 กระบี่เงามืดสับอากาศแหวกให้เกิดเกลียวคลื่นระลอกหนึ่งทำให้องครักษ์เกราะเขียวที่เหลืออยู่2คนสุดท้ายล้มลงบนพื้นสิ้นชีวิตไปทันที ส่วนหลัวซิวนั้นได้ทิ้งเศษเงาเอาไว้ที่เดิมแล้วมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าจางเช่าไห่ทันทีใบหน้าที่เคลือบรอยยิ้มเย็นเยือกของเขาจ้องเขม็งไปที่หัวหน้าตระกูลจาง จางเช่าไห่คิดจะร้องขอชีวิตทว่าแสงกระบี่ได้ฝ่าพุ่งตรงเข้ามาถึงด้านหน้าของเขาเสียแล้ว การลงมือของหลัวซิวประณีตไร้ที่ติเด็ดขาดรุนแรงไร้ความลังเลใดๆไม่ จางเช่าไห่ตะโกนสุดแรงแสงสว่างของปราณแท้ได้หมุนวนอยู่รอบตัวเขาภายใต้สถานการณ์ที่เป็นตายเท่ากัน เขาได้ปล่อยศักยภาพทั้งหมดออกมาเพื่อปกป้องตัวเองเอาไว้ ทว่านาทีถัดมาจางเช่าไห่กุมลำคอของตัวเองแล้วทรุดลงบนพื้นเลือดทะลักออกมาจากปากของเขาดวงตาของเขาเบิกกว้างแต่กลับไม่สามารถกล่าวคำพูดใดออกมาได้ สีหน้าของหลัวซิวไร้อารมณ์เขาเดินตรงไปยังทิศทางของสำนักยุทธทันทีปล่อยร่างไร้วิญญาณขององครักษ์เกราะเขียว30นายและจางเช่าไห่เอาไว้โดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง จวงหนานเทียนและเจ้าสำนักชิงหยุนเดินออกมาจากแก๊งนักล่าอสูร เมื่อเห็นฉากเบื้องหน้าที่เต็มไปด้วยศพกราดเกลื่อนหน้าหวาดผวาเขาจึงรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก นี่คือฝีมือของหลัวซิวหรือจวงหนานเทียนพูดราวกลับไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็นทั้งหมดนี้ ฝึกถึงวิชาชี่ไห่ขั้น3แต่กลับมีพลังทำได้เช่นนี้ความสามารถของเขาน่ากลัวยิ่งวันข้างหน้าหากเขาเติบโตขึ้นจะต้องกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง แม้แต่เจ้าสำนักชิงหยุนยังอดไม่ได้ที่จะกล่าวยกย่องหลัวซิวทว่าเขาข้องใจว่าผู้ที่มีพรสวรรค์เช่นนี้นับเป็นผู้ที่มีคุณค่าหาได้ยากยิ่งสำหรับทุกสำนักแล้วทำไมเจ้านอกสำนักอย่างลู่เฟยเฉินถึงต้องการกำจัดเขาทิ้ง เย่เซียงโตเดินตามอยู่ด้านหลังหลัวซิวจากประสบการณ์ของเขาพอเดาได้ว่าทำไมลู่เฟยเฉินถึงต้องการฆ่าหลัวซิวทิ้งให้ได้การเป็นศัตรูกับผู้ที่มีพรสวรรค์เช่นนี้หากไม่อาจกำจัดให้ถึงรากถึงโคลนได้หากวันหนึ่งเติบใหญ่จะต้องนำภัยพิบัติมาอย่างไม่จบไม่สิ้น ในผืนแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่อย่างเขตการปกครองหุนหลงนี้เคยปรากฏบุคคลผู้มีพรสวรรค์มาแล้วหลายต่อหลายคนแต่เย่เซียงโตรู้สึกว่าทุกคนที่ฝึกวิชาชี่ไห่ขั้น3กลับไม่มีพลังอย่างเช่นหลัวซิว และเขายังสังเกตเห็นอีกว่า ตอนที่หลัวซิวต่อสู้กับพวกองครักษ์ชุดเกราะเขามีท่าทีสบายๆราวกับว่าเขายังไม่ได้ใช้แรงที่มีทั้งหมดของตนออกมา นี่มีความหมายว่าอย่างไร ปลิดชีวิตองครักษ์เกราะเขียวๆไป30รายฝีมือเทียบเท่ากับจอมยุทธวิชาชี่ไห่ขั้น7ที่มีฝีมือโดดเด่นหากหลัวซิวแสดงพลังทั้งหมดของตัวเองออกมาเขาคงจะมีฝีมือทัดเทียมกับวิชาชี่ไห่ขั้น8หรืออาจถึงขั้น9เลยด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เขากลับฝึกถึงวิชาชี่ไห่ขั้น3เท่านั้น ผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้ขั้นสุดยอดนั้นหาได้ไม่ยากแต่ผู้ที่มีพรสวรรค์ถึงขั้นสามารถกำจัดผู้ที่มีขั้นสูงกว่าหลายขั้นเช่นนี้ได้หากเติบใหญ่ขึ้นจะต้องเปล่งประกายจนทุกคนไม่อาจละสายตาได้อย่างแน่นอน แน่นอนว่าระดับความยากของเรื่องที่ท้าทายนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปตามกาลเวลาที่ฝึกฝนแต่หากหลัวซิวสามารถรักษามาตรฐานเช่นนี้ต่อไปได้วันที่เขาเข้าถึงแดนฝึกจิตและเข้าสู่แดนราชายุทธวันนั้นเขาจะอันตรายอย่างยากจะหาผู้ใดเปรียบ ตึกตึก เสียงฝีเท้าและเสียงเกือกม้าดังกระหึ่มขึ้น ระหว่างทางที่หลัวซิวมุ่งหน้าไปยังสำนักยุทธได้มีองครักษ์เกราะเขียวอีกชุดหนึ่งบุกเข้ามาโจมตีเข้าอีกครั้ง ผู้ที่นำองครักษ์เกราะเขียวชุดนี้มาสองคนขี่ม้าศึกผู้หนึ่งถือปืนผู้หนึ่งถือดาบจันทราครึ่งเสี้ยว หลัวซิวบังอาจยังไม่ยอมมอบตัวแต่โดยดีอีก องครักษ์เกราะเขียวผู้ถือดาบจันทราครึ่งเสี้ยวแผดเสียงกร้าวดวงตาของเขากลมโตคิ้วเข้มร่างกายกำยำบึกบึนดูมีอำนาจน่าเกรงขามแผ่ซ่านออกมาอย่างไม่อาจจับต้อง แต่หลัวซิวกลับทำเหมือนไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาพูด ฆ่ามัน องครักษ์เกราะเขียวชายแผดเสียงตะโกนขาทั้งสองเตะกระตุ้นม้ามือข้างหนึ่งกุมบังเหียนเอาไว้ม้าสีดำส่งเสียงคำรามก่อนจะวิ่งทะยานเข้าใส่หลัวซิว หลัวซิวจ้องมองม้าศึกตัวนั้นที่กำลังวิ่งเข้ามาหาตนโดยไม่มีทีท่าว่าจะหลบก่อนจะกระโดดทะยานขึ้นด้านบน ตายซะ องครักษ์เกราะเขียวผู้นั้นกว่านกลัวดาบจันทราครึ่งเสี้ยวดาบส่องประกายแสงดาบทิ่มแทงลูกตาเขาเป็นหัวหน้าใหญ่คนหนึ่งขององครักษ์เกราะเขียวที่มีวิชาชี้ไห่ขั้น 7ม้าศึกวิ่งพุ่งทะยานเงาร่างของหลัวซิวที่อยู่กลางอากาศถูกแสงดาบฟันขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตึก หลังจากม้าสีดำวิ่งออกจากหอมาได้10 เมตร ร่างขององครักษ์ชายผู้นั้นกลับตกลงกระแทกพื้นสิ้นชีพ เงาร่างของหลัวซิวยังคงก้าวออกมาด้านหน้ามือของเขากุมกระบี่เงามืดอาบเลือดเอาไว้ส่วนเงาร่างของเขาที่ถูกฟันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนั้นเป็นเพียงแค่เศษเงาเท่านั้น วิชาเงาเศษ10ช่องที่เขาฝึกฝนมานั้นเป็นวิชายุทธขั้นสุดยอดในระดับ5และเขายังฝึกตนจนถึงแดนบรรลุผลแล้วด้วย จอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ในแดนสวรรค์หลายๆคนยังชำนาญในวิชาถ้าร่างน้อยกว่าหลัวซิวอยู่หลายระดับ วิชายุทธระดับ6ที่แข็งแกร่งแม้ว่าเกณฑ์ต่ำสุดที่จะฝึกฝนได้คือวิชาชี่ไห่ระดับ7ขึ้นไปแต่ผู้มีคุณสมบัติที่จะสามารถฝึกฝนได้โดยแท้จริงมักจะเป็นปรมาจารย์โลกยุทธของแดนฝึกจิตทั้งสิ้น องครักษ์เกราะเขียวตกตะลึงและพากันสบตามองหน้ากันอย่างไร้คำพูดด้วยความหวาดผวานั่นคือหัวหน้าใหญ่ที่อยู่แดนวิชาชี่ไห่ระดับ7เชียวนะเข้าไปเผชิญหน้าเพียงชั่วครู่กลับโดนสังหารภายในพริบตาเดียว แถมวิชาท่าร่างของหลัวซิวที่แสดงออกมาให้เห็นคือสามารถทิ้งเศษเงาเอาไว้ที่เดิมและจะเอาร่างไปโผล่ตรงไหนก็ได้นับเป็นวิชาที่หวาดหวั่นอย่างยิ่ง ดีมากเด็กน้อยแม้แต่วิชาชี่ไห่ระดับ7ยังปลิดชีพได้เพียงดาบเดียว เปลือกตาของเย่เซี่ยงโตกระตุกในใจของเขาเต็มไปด้วยคำชื่นชมในความสามารถของหลัวซิว แม้ว่าจะอยู่ในขั้นวิชาชี่ไห่ระดับ7องครักษ์เกราะเขียวที่ถูกหลัวซิวฆ่าตายก็เป็นถึงผู้ที่เกิดมามีอำนาจและพรสวรรค์ แต่แม้ว่าจอมยุทธจะรวมปราณแท้ได้แต่เมื่อเทียบกับหลัวซิวแล้วยังนับว่าห่างกันอยู่ถึง3ระดับ เมื่อเห็นหัวหน้าใหญ่ถูกฆ่าตายเพียงในชั่วพริบตาองครักษ์เกราะเขียวที่เหลือจึงพากันถอยกรูดไปข้างหลัง เพราะไม่มีใครอยากตายคำสั่งของสำนักยุทธกับชีวิตของตัวเองอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญกว่ากัน กลุ่มองครักษ์เกราะเขียวที่อยู่ตรงหน้าหลัวซิวเขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยของคนคนหนึ่งนั่นคือสวีชิวเซิง สวีชิวเซิงเองก็สามารถบรรลุเข้ามาสู่แดนชี่ไห่ได้เช่นกันแต่เนื่องจากความสามารถในการฝึกฝนไม่โดดเด่นจึงไม่มีวาสนาที่จะเข้าสู่นอกสำนักเซียวเหยาได้ ดังนั้นหลังจากที่ได้เป็นจอมยุทธชี่ไห่แล้วก็ได้เข้ามาเป็นองครักษ์เกราะเขียว ฉันไม่อยากฆ่าพวกแกหลบทางให้ฉันแต่โดยดีซะหลัวซิวกล่าวเสียงแข็ง ตอนนี้ในใจของเขาเต็มไปด้วยความแค้น ดังนั้นหากลงมือจะไม่มีทางออมมือ ปราณแท้ที่รวมความอาฆาตเข้าไปสามารถทำให้ชีวิตคนดับสลายได้หากสัมผัสคมกระบี่ของเขาไปแล้วไม่ตายก็เจ็บสาหัส อีกอย่างกระบี่ของเขารวดเร็วราวกับสายฟ้าฟาดจอมยุทธชี่ไห่ธรรมดาไม่มีทางหลบพ้นหากได้รับบาดเจ็บอาจถึงตายกลางสนามรบทันที อย่าบังอาจนะ องครักษ์เกราะเขียวอีกคนที่ขี่ม้าอยู่ส่งเสียงตวาดพวกเรามีกันตั้งหลายคนขนาดนี้เขาตัวคนเดียว พวกเราช่วยกันบุกเข้าไปสิสำนักยุทธมีคำสั่งมาแล้วผู้ใดฆ่าหลัวซิวจะตบรางวัลให้อย่างงาม คำพูดนี้ถือเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้องครักษ์เกราะเขียวได้ใช่แล้วพวกเรามีคนมากกว่าเขาตัวคนเดียวทำไมพวกเราต้องกลัวเขาด้วย ทว่าคนกลุ่มนี้ไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านี้มีองครักษ์เกราะเขียวกองทัพหนึ่งต้องสังเวยชีวิตให้ดาบของหลัวซิวมาแล้ว ฆ่าฆ่าฆ่า องครักษ์เกราะเขียว20กว่าในเบียดเสียดตะโกนโห่ร้องจากนั้นจึงพุ่งเข้าใส่หลัวซิวราวฝูงผึ้ง องครักษ์เกราะเขียวที่ขี่ม้าผู้นั้นไม่ได้นำหน้ามาแต่ในมือของเขาถือปืนยาวเอาไว้แล้วเดินวงเวียนอยู่รอบๆเพื่อหาจังหวะลงมือที่เหมาะสม เห็นได้อย่างชัดเจนว่าฝีมือการปลิดชีพหัวหน้าใหญ่ได้อย่างรวดเร็วของหลัวซิวนั้น ทำให้เขารู้สึกหวั่นเกรง ฟับ เพียงแสงกระบี่สะท้อนองครักษ์เกราะเขียวนายหนึ่งถูกฟันเข้าที่คอ ต่อเนื่องจากนั้นในทันทีแสงกระบี่ยังคงไม่หยุดเปล่งประกายราวกับง้าวของยมราชที่กำลังจะมาพรากเอาชีวิตไปจากนั้นองครักษ์เกราะเขียวตายจึงถูกฟันตายคาที่ไปอีก3นาย การมีอาคมปราณแท้เป็นตาย2ระดับเช่นนี้หากอีกฝ่ายไม่สวมเกราะนักยุทธชั้นกลางขึ้นไปไม่มีทางรับมือคมกระบี่เงามืดได้อย่างแน่นอน เกราะนักยุทธชั้นเดียวกันมีมูลค่ามากกว่านักยุทธแน่นอนว่าเหล่าองครักษ์เกราะเขียวเหล่านี้ไม่มีทางครอบครองเกราะเขียวที่สวมอยู่เป็นเพียงเกราะธรรมดาเท่านั้น หลัวซิวยังคงมุ่งหน้าต่อไปทุกอนูของชุดดำที่สวมใส่เต็มไปด้วยเลือดสดพื้นด้านหลังที่เขาเดินจากมาเต็มไปด้วยร่างไร้วิญญาณแขนขาขาด ในบรรดาองครักษ์เกราะเขียวทัพนี้เหลือเพียงผู้เดียวที่รอดชีวิตนั่นคือสวีชิวเซิงเนื่องจากเขาไม่โจมตีหลัวซิวเพียงยืนเหม่อลอยอยู่ท่ามกลางสายธารเลือดและร่างไร้วิญญาณราวกับจิตวิญญาณหลุดลอยไปไกล องครักษ์เกราะเขียวทั้งสองทัพรวมทั้งสิ้น60กว่านายถูกฆ่าตายทั้งหมด เหตุการณ์เช่นนี้เมื่อเกิดในเมืองชิงหยุนถือเป็นความโกลาหลอย่างมาก องครักษ์เกราะเขียวในเมืองชิงหยุนมีทั้งหมด3ทัพรวมจำนวนกว่า100นาย เมื่อหลัวซิวมาถึงหน้าประตูใหญ่ของสำนักยุทธองครักษ์เกราะเขียวทัพที่3จึงปรากฏออกมา คนที่อยู่หน้าสุดคือกวนหยุนเจิ้นผู้นำทัพขององครักษ์เกราะเขียวนับเป็นยอดฝีมือที่อยู่ในแดนชี่ไห่ขั้น 9 องครักษ์เกราะเขียวที่อยู่ภายใต้การนำทัพของเขามานี้ถือเป็นทัพที่แข็งแกร่งที่สุดทัพหนึ่งอย่างน้อยๆต้องเป็นถึงชี่ไห่ขั้น 4และมีชี่ไห่ขั้น 7อยู่ถึง3คน ทัพองครักษ์เกราะเขียวทั้งสองกองทัพที่หลัวซิวปลิดชีวิตไปเรียบก่อนหน้านั้นรวมกันมีความแข็งแกร่งเทียบไม่ได้กับทัพของผู้นำทัพกวนหยุนเจิ้นผู้นี้ ประตูใหญ่ของสำนักยุทธถูกเปิดออกหลัวซิวจึงมองเห็นพ่อแม่และพี่สาวของตนมีองครักษ์เกราะเขียว3นายยืนถือมีดจ่อคอพวกเขาอยู่ เปรี้ยง ปราณแท้สีดำสนิทหมุนวนอยู่รอบตัวของหลัวซิวราวเปลวเพลิงความอาฆาตเย็นเยียบนาหวัดหวาดหัวหลานแขนไปทั่วตอนนี้เขาไม่ต่างอะไรกับปีศาจที่ขึ้นมาจากขุมนรก เย่เซียงโตเหลือบมองหลัวซิวคราหนึ่งจากนั้นจึงเลิกคิ้วขึ้น ตามที่เขารู้มาสิ่งที่หลัวซิวเคยฝึกคือพลังหยางบริสุทธิ์อันแข็งแกร่งทำไมปราณแท้ของเขาถึงให้ความรู้สึกมืดหม่นเช่นนี้ได้ ไม่เพียงเท่านั้นพลังของเปลวไฟสีดำรอบตัวเขายังมีพลังคล้ายกับธาตุไฟอยู่ด้วย ในระหว่างที่เย่เซียวโตกำลังเกิดความสงสัยอยู่นั้นหลัวซิวจึงหันกลับไปมองเขาแล้วค้อมตัวลงผู้อาวุโสได้โปรดช่วยครอบครัวของข้าด้วยเถิด เมื่อได้ยินเช่นนั้นเย่เซียงโตจึงได้สติและกล่าวออกมาเพียงคำเดียวว่าได้ สิ้นเสียงร่างของเขาพลันหายวับไปกับตาแล้วไปโผล่อีกทีอยู่ข้างๆครอบครัวของหลัวซิวแล้วส่วนองครักษ์เกราะเขียวทั้ง3คนนั้นพลันล้มลงบนพื้นและขาดใจตายในทันที ใครน่า สีหน้าของกวนหยุนเจิ้นเปลี่ยนไปทุกคนที่อยู่ณที่นั้นต่างไม่มีใครสังเกตเห็นผู้อาวุโสคราวขาวคนนี้ว่าลงมืออย่างไรน่ากลัวว่าเขาจะต้องเป็นผู้ที่อยู่บนแดนพรสวรรค์อย่างไม่ต้องสงสัย ผู้แข็งแกร่งเช่นนี้หลัวซิวเชิญเขามาช่วยได้อย่างไร และในตอนนี้หลัวซิวยังคงชูกระบี่แล้วมุ่งหน้าเข้ามาเรื่อยๆ เย่เซียงโตเพียงช่วยครอบครัวของเขาเท่านั้น ดังนั้นจึงจะไม่ออกแรงโจมตีคนอื่น เว้นเสียแต่จะมีคนคุกคามเอาชีวิตของหลัวซิวเท่านั้น คนพวกนี้จับครอบครัวของเขาไปแถมยังเอาชีวิตพวกเขาเป็นตัวประกันเพื่อข่มขู่ตนอีกหากฆ่ากวาดล้างคนพวกนี้ไม่ได้หลัวซิวคงอกแตกตายเพราะความแค้นที่อัดอั้นในใจอย่างแน่นอน รวมถึงยังมีเปลวเพลิงดำทะมึนแห่งความอาฆาตที่โอบล้อมอยู่รอบกระบี่เงามืดหลัวซิวจึงก้าวเข้ามาพร้อมที่จะลงมืออย่างไม่ออมแรงและไร้ความปราณี ในจุดตันเถียนแดนฝึกชี่ไห่การเวียนว่ายตายเกิดของเทพผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนรวดเร็วปราณแท้เป็นตายสองระดับแปรเปลี่ยนกลายเป็นปราณแท้เปลวเพลิงดำทะมึน ทว่าองครักษ์เกราะเขียวชุดนี้ไม่สามารถเอาไปเปรียบกับสองชุดแรกได้รวมทั้งระหว่างทางหลัวซิวได้ฆ่าคนไปมากจึงสูญเสียปราณแท้ไปมากการต่อสู้ที่เกิดขึ้นจึงไม่ง่ายอย่างที่ผ่านมา พลังงานของมนุษย์ย่อมมีขีดจำกัดหลัวซิวก็ไม่ได้รับการยกเว้นในเรื่องนี้ ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปหาเรื่องผู้แข็งแกร่งปริศนาอย่างเย่เซียวโตทุกคนล้วนพุ่งเข้าใส่หลัวซิวเพียงเป้าหมายเดียว ฉึก ปืนยาวด้ามหนึ่งได้ยินกระสุนเข้าใส่ที่หัวไหล่ของหลัวซิวนี่นับเป็นแผลแรกของหลัวซิว ถัดจากนั้นแสงสว่างจากปราณแท้ก่อตัวหมุนวนนักรบชี่ไห่ขั้น7 3คนปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันบวกเข้ากับผู้นำทัพองครักษ์เกราะเขียวที่มีพลังแกร่งกล้าอย่างกวนหยุนเจิ้นแม้ว่าหลัวซิวจะ top form เพียงใดก็ไม่อาจรับมือได้โดยง่าย เปรี้ยง ทันใดนั้นปรากฏลมปราณที่แข็งแกร่งขึ้นความน่าพรั่นพรึงได้แผ่กระจายปกคลุมไปทั่วบริเวณองครักษ์เกราะเขียวทั้งหมดต่างพากันถอยหนีเนื่องด้วยรู้สึกราวกับมีภูเขาใหญ่กดทับจนแทบจะหายใจไม่ออก เย่เซียงโตปรากฏตัวขึ้นด้านข้างหลัวซิวเขาเพียงยืนอยู่ตรงนี้นิ่งๆยังไม่ได้ลงมืออะไรและไม่มีใครกล้าเข้ามาเสี่ยงกับเขา ซิว เมื่อเห็นทั่วร่างของหลัวซิวมีแต่รอยเลือดสีหน้าของพ่อแม่และพี่สาวของเขาจึงปรากฏความกังวล หลัวซิวเอ๋อพี่สาวของเขาได้เข้ามาประคองเขาเอาไว้หลัวซิวหันไปยิ้มและเอ่ยว่าพี่ผมไม่เป็นไร ไปกันเถอะ เย่เซียงโตเอ่ยขึ้นสำหรับเขาแล้วองครักษ์เกราะเขียวของสำนักยุทธเป็นเพียงคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลย ในตอนนั้นเองพลันเกิดความวุ่นวายดังขึ้นมาจากประตูใหญ่ของสำนักยุทธเซินกาวเจี้ยนและผู้อาวุโสสองคนของสำนักยุทธเดินออกมาโดยมีผู้คนล้อมหน้าล้อมหลัง เมื่อเขาเห็นเย่เซียงโตที่ยืนอยู่ด้านข้างหลัวซิว สีหน้าเซินกาวเจี้ยนก็เริ่มหดเล็กลง ในเขตการปกครองหยุนหลงมีทั้งหมด 18 เมืองแต่ละเมืองจะมีสำนักยุทธและมีสาขาย่อยของ4ยอดแก๊งทั้ง4อยู่ด้วย สำหรับหัวหน้าแก๊งของแก๊งนักล่าอสูรย่อยในเมืองชิงหยุนแม้ว่าเซินกาวเจี้ยนจะไม่เคยพบเห็นมาก่อนแต่เขาก็สามารถเดาที่มาของอีกฝ่ายได้อย่างไม่ยากนักเพราะที่หน้าอกของเย่เซียงโตมีตราสี่ดาวของแก๊งนักล่าอสูรปรากฏอยู่ ท่านผู้อาวุโสคือหัวหน้าแก๊งเย่ใช่หรือไม่เซินกาวเจี้ยนประสานมือคารวะ ถูกต้องเย่เซียงโตไม่ปฏิเสธ เซินกาวเจี้ยนสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะเอ่ยว่าหัวหน้าแก๊งเย่คือปรมาจารย์โลกยุทธผู้แข็งแกร่งผู้น้อยไม่กล้าก้าวล่วง แต่ขอบังอาจถามสักข้อผู้ใหญ่ระดับสูงของสำนักเซียวเหวได้มอบหมายให้ผู้น้อยมาจับตัวหลัวซิวหัวหน้าแก๊งเย่ได้โปรดส่งตัวเขาให้แก่ผู้น้อยได้หรือไม่ สีหน้าของเย่เซียงโตไร้อารมณ์เพียงเอ่ยเรียบๆว่าเจ้าคงเคยได้ยินภารกิจรางวัลนำจับของแก๊งนักล่าอสูรมาบ้างละมั้ง เซินกาวเจี้ยนพยักหน้าอย่างเคลือบแคลง ในเมื่อเจ้ารู้ว่านี่คือภารกิจรางวัลนำจับข้าคือคนที่รับภารกิจรางวัลนำจับที่หลัวซิวประกาศเจ้ากลับไปบอกลู่เฟยเฉินเถอะว่า หากเขาต้องการจับให้ไปจับที่แก๊งนักล่าอสูรที่เมืองหยุนหลงแล้วกันเย่เซียงโตกล่าว อะไรนะร่างของเซินกาวเจี้ยนชะงักค้างไป ภารกิจที่หลัวซิวประกาศเขามีสิ่งใดตอบแทนปรมาจารย์โลกยุทธผู้แข็งแกร่งให้ยอมยื่นมือมาช่วยเหลือด้วยเหรอ ไม่เพียงแค่เขาต่อให้เป็นลู่เฟยเฉินเองก็คงคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องหักมุมเช่นนี้ได้ ทุกคนล้วนดูถูกหลัวซิวว่าเขาเป็นเพียงจอมยุทธของแดนชี่ไห่คนหนึ่งที่มีความสามารถมากก็เท่านั้น เขาเกิดมายากจนไม่มีคนใหญ่โตหนุนหลังแล้วจะประกาศหาผู้รับภารกิจรางวัลนำจับเชิญปรมาจารย์โลกยุทธอย่างหัวหน้าแก๊งนักล่าอสูรมาช่วยเหลือได้อย่างไร เมื่อมีภารกิจรางวัลนำจับมีคนรับแล้วนั่นหมายความว่าหลัวซิวจะได้รับการคุ้มครองจากแก๊งนักล่าอสูร ในเขตการปกครองหยุนหลงและสาขาของแก๊งนักล่าอสูรทั้ง18แห่งล้วนอยู่ภายใต้การปกครองของแก๊งนักล่าอสูรของเมืองหยุนหลงทั้งสิ้น และท่านหัวหน้าแก๊งในเมืองหยุนหลงผู้นั้นแม้แต่ผู้อาวุโสในสำนักยังต้องอยู่อย่างนอบน้อมเวลาที่เจ้าสำนักเจอเขายังต้องทำความเคารพเขาอย่างผู้อาวุโสกว่า แม้ว่าแก๊งนักล่าอสูรในเมืองหยุนหลง จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแก๊งนักล่าอสูรในเขตการปกครองหยุนหลงเท่านั้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแก๊งนักล่าอสูรทั้งหมดแม้แต่เจ้าเมืองเขตการปกครองหยุนหลงของสำนักเซียวเหวยังต้องก้มหัวให้ และในขณะที่เซินกาวเจี้ยนยังคงตกใจไม่ได้สติอยู่นั้นเย่เซี่ยงโตและพวกหลัวซิวก็ได้หายตัวไปจากที่นั่นแล้ว ตั้งแต่เริ่มจนจบเขาไม่กล้าออกคำสั่งให้คนของตนลงมือเพราะสำหรับแก๊งนักล่าอสูรอย่าว่าแต่ตัวเขาเองเลยต่อให้เป็นลู่เฟยเฉินก็ยังไม่กล้าข้องเกี่ยว ผ่านไปเนิ่นนานหลังจากนั้นเซินกาวเจี้ยนจึงหยิบกล่องส่งเสียงที่กำลังสั่นอยู่ในมือแล้วส่งข่าวนี้ไปยังลู่เฟยเฉิน กริง หลังจากลู่เฟยเฉินที่อยู่นอกเมืองหยุนหลงได้รับข่าวแล้วกล่องส่งเสียงที่อยู่ในมือของเขาพลันถูกบีบจนแตกละเอียด เขาคิดไม่ถึงเลยว่าต่อให้ตัวเองรอบคอบมากแค่ไหนก็ยังจะมีข้อผิดพลาดได้อีกหลัวซิวถึงขั้นใช้วิธีเชิญผู้แข็งแกร่งอย่างปรมาจารย์โลกยุทธมาช่วยและได้รับการคุ้มครองจากแก๊งนักล่าอูสูระ เรื่องนี้จะต้องก่อความเสียหายให้กับแผนการของเขาในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยหากลูกสาวของเขารู้ว่าหลัวซิวยังมีชีวิตอยู่ จะต้องส่งผลกระทบกับการที่เขาจะได้รับการสนับสนุนจากผู้อาวุโสโกทั้ง3ท่านหรือไม่ ไม่แปลกที่หลัวซิวจะสามารถผงาดขึ้นได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเวลาเพียงครึ่งปีสามารถเลื่อนจากการกลั่นร่างขั้น2ขึ้นมาถึงชี่ไห่ขั้น3ได้แสดงว่าเขาจะต้องมีโชคไม่เลวไม่อย่างนั้นแล้วคงจะไร้คำอธิบายว่าทำไมเขาถึงเลื่อนขั้นการฝึกได้รวดเร็วขนาดนั้น อีกอย่างเขายังใช้พลังชี่ไห่ขั้น3เอาชนะชี่ไห่ขั้น7ได้อย่างสบายๆความโชคดีที่เขาได้รับอาจเป็นมรดกและทรัพย์สมบัติที่มาจากราชายุทธผู้แข็งแกร่ง สีหน้าของลู่เฟยเฉินมองคล้ำอย่างน่ากลัวเขาเสียดายที่ไม่ได้จัดการหลัวซิวตั้งแต่ที่เมืองหยุนหลง แต่ไม่นานนักลู่เฟยเฉินก็เริ่มสงบลงแล้วเอ่ยด้วยเสียงทุ้มลึกแก๊งนักล่าอสูรไม่มีทางคุ้มครองหลัวซิวตลอดไปได้ภารกิจรางวัลนำจับก็มีวันสิ้นสุดลงถึงตอนนั้นขอแค่เขาอยู่ในเขตการปกครองหยุนหลงแห่งนี้อย่างไรเขาก็ต้องตาย หากเขาใช้ค่ายวับหนีออกจากเขตการปกครองหยุนหลงนั่นก็เท่ากับว่าเขาจะไม่มีผลอะไรต่อแผนการของเขาอีกขอแค่ได้รับการสนับสนุนจากผู้อาวุโสโกทั้งสามและท่านอาจารย์สามารถครองตำแหน่งเจ้าสำนักได้ ข้าก็จะมีโอกาสที่จะเข้าสู่แดนราชายุทธ นี่คือแผนการในใจของลู่เฟยเฉินส่วนเรื่องที่ลูกสาวของเขาลู่เมิ่งเหยาจะรู้ความจริงทั้งหมดเข้าสักวันหรือไม่นั้นนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจจะควบคุมได้ การที่เขาได้เข้าสู่แดนราชายุทธนั่นเท่ากับความปรารถนาและแผนการชั่วร้ายของเขาประสบความสำเร็จ เมืองชิงหยุน เมื่อกลับถึงแก๊งนักล่าอสูรเย่เซี่ยงโตใช้ค่ายวาร์ปเดินทางมาที่สาขาของแก๊งนักล่าอสูรในเมืองหยุนหลง ในห้องลับปรมาจารย์โลกยุทธอย่างเย่เซี่ยงโตได้เข้ามาพบกับท่านหัวหน้าแก๊งนักล่าอสูรสาขาเขตการปกครองหยุนหลง สาขากลุ่มย่อยของแก๊งนักล่าอสูรเองก็มีการแบ่งระดับเอาไว้อย่างละเอียดเช่นกัน โดยจะแบ่งคร่าวๆเอาไว้9ขั้นขั้น1คือระดับต่ำสุดส่วนขั้น9คือระดับสูงสุดส่วนสาขาที่อยู่ในขั้น9ขึ้นไปจะเป็นศูนย์ใหญ่ ประเทศเทียนหวูมีทั้งหมด8เมือง13เขตใน13เขตนี้แต่ละเขตจะมีสาขาขั้นหนึ่งที่คอยปกครองกลุ่มย่อยมากมายและส่วนมากจะเป็นกลุ่มย่อยขั้นหนึ่งทั่วๆไป ส่วนใน8เมืองนั้นแต่ละเมืองจะมีสาขาขั้น2มีเพียงประเทศเทียนหวูที่มีฮ่องเต้เท่านั้นถึงจะมีสาขาขั้น3เนื่องด้วยระดับขั้นของสาขากลุ่มย่อยแตกต่างกันผู้ที่จะครองตำแหน่งหัวหน้าแก๊งย่อมมีความสามารถที่แตกต่างกันค่อนข้างมากด้วย กลุ่มย่อยในเมืองชิงหยุนมีเพียงกลุ่มย่อยระดับต่ำที่สุดนั่นคือขั้นหนึ่งโดยมีเย่เซี่ยงโตปรมาจารย์โลกยุทธของแดนฝึกจิตขั้น3เป็นผู้ปกครองจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าแก๊งนักล่าอสูรในภาพรวมทั้งหมดนั้นมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากเพียงใด สาขาที่เขตการปกครองหยุนหลงผู้เป็นหัวหน้ามาจากแดนราชายุทธขั้น3ภายในเขตการปกครองหยุนหลงทั้งหมดมีเพียงเจ้าสำนักเซียวเหวเท่านั้นที่ฝึกตนได้ในระดับเท่ากัน แต่เนื่องด้วยฐานะพิเศษของแก๊งนักล่าอสูรเมื่อเจ้าสำนักเซียวเหยาพบหน้ากับท่านหัวหน้าแก๊งคราวใดมักจะวางตัวต่ำต้อยกว่าทุกครั้ง เด็กน้อยที่ฝึกชี่ไห่ขั้น3ที่ท่านว่าสามารถใช้ดาบเร็วและฆ่าชี่ไห่ขั้น7ตายได้ภายในเสี้ยววินาทีงั้นหรือ เมื่อหัวหน้าแก๊งของสาขาเขตการปกครองหยุนหลงฟังเย่เซี่ยงโตเล่าจบดวงตาของเขาพลันหรี่เล็กลงด้วยความรู้สึกสนอกสนใจ ท่าทางของหัวหน้าแก๊งผู้นี้ดูราวกับชายวัยกลางคนอายุ40กว่าปีร่างของเขาใส่ชุดยาวแบบนักปราชญ์ดูแล้วสง่านุ่มลึกสูงส่งเหนือธรรมดา เป็นจริงเช่นนั้น เย่เซี่ยงโตกล่าวอย่างนอบน้อมจากนั้นจึงหยิบหนังสือออกมาหนึ่งเล่มแล้วเอ่ยว่านี่คือรายงานที่กระผมรวบรวมเอาไว้เกี่ยวกับหลัวซิว นักปราชญ์ชายวัยกลางคนยกมือลมเย็นก่อตัวไร้รูปร่างหอบเอาหนังสือเล่มนั้นมาวางไว้บนฝ่ามือ เขาใช้มือพลิกเปิดไปมา จากนั้นจึงเริ่มขมวดคิ้วอายุ14ฝึกชี่ไห่ขั้น3ความสามารถของเขาก็ทั่วๆไป ใครก็ตามที่ได้ยินประโยคนี้ก็คงจะอึ้งจนพูดไม่ออกเพราะเด็กอายุ14ที่ฝึกถึงชี่ไห่ขั้น3นั้นต่อให้อยู่ในสำนักเซียวเหวก็นับว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ไม่เลวแล้ว แต่สำหรับนักปราชญ์ชายวัยกลางคนผู้นี้กลับบอกว่าทั่วไป แต่เมื่อเขาอ่านต่อไปสีหน้าของเขาก็เริ่มมีหลากหลายอารมณ์น่าสนใจ น่าสนใจ อายุ10ขวบถึง13ขวบฝึกได้แค่การกลั่นร่างขั้น2แต่ภายในเวลาสั้นๆเพียงครึ่งปีกลับก้าวกระโดดเด็กคนนี้ต่อให้มีของสะสมเอาไว้แล้วค่อยๆปล่อย พรสวรรค์ในการฝึกยุทธถูกค้นพบค่อนข้างช้า แสดงว่าจะต้องได้รับโอกาสที่ไม่เลว นักปราชญ์ชายกลางคนยิ้มพลางเอ่ยชมจากนั้นจึงมองไปที่เย่เซียงโตเจ้าบอกว่าเขามีวิชายุทธระดับ6และกระบี่ยุทธชั้นล่างงั้นหรือ ใช่ครับ เย่เซียงโตกล่าวอย่างนอบน้อม นักยุทธระดับชั้นล่าง โดยส่วนมากแล้วมักจะอยู่ในการครอบครองของแดนผู้ชนะแต่ก็มีปรมาจารย์โลกยุทธบางรายและผู้มีพรสวรรค์โดดเด่นจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่จะมี การได้รับโอกาสเช่นนี้ในเขตการปกครองหยุนหลงเล็กๆนี่ถือว่าเด็กคนนี้ดวงชะตาไม่เลว นักปราชญ์ชายยังคงยิ้มแล้วกล่าวต่อไปว่าแต่โอกาสก็คือโอกาสหากไม่มีความสามารถเพียงพอต่อให้มีโอกาสใหญ่จากฟ้ามาวางอยู่ตรงหน้าก็คงไม่มีวาสนาได้ใช้ ใช่ครับกระผมเองก็คิดว่าหลัวซิวผู้นี้ความสามารถไม่เลวควรค่าแก่การปลูกฝัง จึงนำมาแนะนำกับท่านหัวหน้าแก๊งเย่เซียงโตกล่าว อำนาจของแก๊งนักล่าอสูรยิ่งใหญ่กว้างไกลแน่นอนว่าต้องมีผู้แข็งแกร่งสนับสนุนดังนั้นจึงต้องเปิดรับผู้มีพรสวรรค์เข้ามาปลูกฝังเพื่อก่อร่างฐานะของแก๊งนักล่าอสูรขึ้นมา ทว่าแก๊งนักล่าอสูรกำหนดคุณสมบัติของผู้มีพรสวรรค์เอาไว้สูงมาก ผู้มีพรสวรรค์ที่ถูกยกย่องให้เป็นคนสำคัญของสำนักเซียวเหวยังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่แก๊งนักล่าอสูรจะยอมรับ นักปราชญ์ชายพยักหน้าหากดูจากตอนนี้หลัวซิวผู้นี้ก็พอจะมีคุณสมบัติให้ได้รับเลือกเป็นสมาชิกอยู่ หากนับจากการแบ่งระดับขั้นพรสวรรค์แล้วจึงจัดให้อยู่ในขั้นเหลืองระดับล่างชั่วคราว เขามองไปทางเย่เซียงโตเรื่องนี้ขอไหว้วานเจ้าช่วยไปบอกเขาด้วย ครับเย่เซียงโตเอ่ยตอบอย่างเคารพ หลังจากเย่เซียงโตออกไปแล้วนักปราชญ์ชายจึงวางหนังสือที่เกี่ยวกับหลัวซิวลงแล้วยิ้มเรามาปกครองที่กลุ่มย่อยในเขตการปกครองหยุนหลงมา70กว่าปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอผู้มีพรสวรรค์ที่ควรค่าแก่การสั่งสอนหวังว่าเด็กหนุ่มผู้นี้คงจะไม่ทำให้ข้าต้องผิดหวัง ในเวลาเดียวกันที่แก๊งนักล่าอูสูขาเมืองชิงหยุนหลัวซิวกำลังปลอบโยนพ่อแม่และพี่สาวของตนเองอยู่ พวกเขาเป็นคนธรรมดาที่ไม่พร้อมสำหรับการฝึกยุทธเรื่องน่าตกใจเช่นนี้ต่อให้พวกเขาถูกช่วยออกมาแล้วก็ยังมีอาการขวัญเสียอยู่บ้าง ก๊อกก๊อก ตอนนั้นเองเสียงเคาะประตูดังขึ้นหลัวซิวเปิดประตูห้องออกจึงเห็นผู้แข็งแกร่งปรมาจารย์โลกยุทธเย่เซียงโต หลัวซิวเจ้าตามเรามาเย่เซียงโตเอ่ยปาก หลัวซิวเดินตามเย่เซียงโตไปด้วยความสงสัยจนมาถึงห้องสงบเงียบห้องหนึ่ง นั่งสิ เมื่อเย่เซียงโตนั่งลงจึงชี้ไปยังเก้าอี้ตรงข้ามตัวเอง หลัวซิวไม่ได้ปฏิเสธเพียงกล่าวขอบคุณแล้วนั่งลงตรงข้ามเย่เซียงโต หลัวซิวเมื่อครู่นี้ข้าไปที่กลุ่มย่อยที่เขตการปกครองหยุนหลงมา ข้าได้เล่าเรื่องของเจ้าให้ท่านหัวหน้าแก๊งของกลุ่มย่อยฟัง เย่เซียงโตเอ่ยปากข้าคิดว่าความสามารถของเจ้าไม่เลวเลยแนะนำเจ้ากับท่านหัวหน้าแก๊งกลุ่มย่อยท่านหัวหน้าแก๊งได้ตอบตกลงรับเจ้าเข้าเป็นสมาชิกของแก๊งนักล่าอสูร ข้าจะบอกไว้เจ้ารู้อย่างหนึ่ง มีเพียงท่านหัวหน้าแก๊งของกลุ่มย่อยเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์รับผู้มีพรสวรรค์เข้าเป็นสมาชิกเมืองหยุนหลงร้อยกว่าปีที่ผ่านมายังไม่มีผู้ใดมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับคัดเลือก หลัวซิวได้ยินดังนั้นก็ตกใจรับผมเป็นสมาชิกภายในของแก๊งนักล่าอสูรหรือ ถูกต้องแก๊งนักล่าอสูรของพวกเรายืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ได้จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้แข็งแกร่งและผู้แข็งแกร่งก็มาจากผู้มีพรสวรรค์ที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมา